โรงเรียนบ้านอากาศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม เป็นสถานศึกษาแบบสหศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ขับเคลื่อนการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดยการนำของนายสมพงษ์ดีวันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอากาศ บริหารงานร่วมกับคณะรองผู้อำนวยการ ประกอบด้วย นายครองสิทธิ์บุตรสุวรรณ และนายอุทัยสุขเกษม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษาจำนวน เก้าสิบสี่ คน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า คน โรงเรียนบ้านอากาศมุ่งพัฒนาการศึกษาให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยโรงเรียนบ้านอากาศ จัดการศึกษาส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และความมั่นคงของชีวิต จัดหาสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โรงเรียนบ้านอากาศเร่งดำเนินการตามนโยบาย มุ่งเน้นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการแนะแนวให้คำปรึกษาแก่นักเรียน มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรทุกปีการศึกษา มีระบบการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน ในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบ โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ
โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนบรรยากาศของเรา มีแนวทางการเรียนการสอนแบบสตรีมศึกษา เป้าหมายปลายทางที่นักเรียนทุกคนจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรมได้นั่นเองค่ะ
ปัจจุบันโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนบ้านอากาศของเรา เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับชั้น สาม ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หนึ่ง ห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอง ห้องเรียน ซึ่งปีการศึกษาหน้า หลักสูตรของเราจะเปิดครบถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วค่ะ
โรงเรียนบ้านอากาศ โดยการนำของนายสมพงษ์ดีวันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ปฏิรูปการศึกษา และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต และต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมให้กับนักเรียน เยาวชน และประชาชนทุกคนได้เรียนดี มีความสุขต่อไป